สบายดี
สบายดี วันนี้อยู่กับน้ำยิ้มหวานเด้อกับ
อาบูสาวลาวนะวันนี้พวกเราสองคนจะไปไส
ไปลิ้นหนองคา
เย้
ย
เป็นครั้งแรกของน้ำเลย
บอที่ไปแบบนี้ไป
เอ้ยแบบนี้ไปกับมูแล้วก็ไปแบบตั้งใจไปลินพาสปอร์ตยังไม่เคยจำเลยมันบอก
ยังใส่กรอบพาสปอร์ตเบิงใส่เบิง
ไอ้นี่ พาสปอร์ตยังไม่เคยจำย้าย
บ่มีเลย
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าบรรยากาศ
ไป
แล้วพวกเขาสิพาทุกคนไปลินใสแล้วก็บรรยากาศการไปของเขาสิเป็นอะไรเนาะ
ไปเบิ่งกันเลยไป
ไปเลย อันนี้ฮอนหน้าด่านแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปเลย
การก็ใช้อยู่แค่20,000เบาๆเอง
อ๋อใช้เงินประหยัดนะคะน้องการ
ใช่ค่ะพ่อเพิ่งไปกดเงินมาเนาะ
ไม่มีเงินแล้วค่ะไม่มีเงินจะให้กดเพราะมันไม่มี
<laughs>
ตอนนี้เนาะเขากะกำลังจะไปขึ้นรถเมล์นะทุกคนหลังจากจำปื้มแล้ว
ตื่นเต้นแบบว่าครั้งแรกอ่ะ <laughs> ทุกคนตอนนี้เรากะท้าขึ้นรถเนาะเพราะรถมาฮอดละ
เป็นบาท
จ่ายปีก่อน1 ปี
สาว
เข้ามากันสามคนเนาะ
ทำก่อนปะ
ไปบูเบิ่งดูได้บ่นี่
ได้
ไป
ไปทุกคนตอนนี้เขากำลังจะไปแล้วนะ
เอ
เบิ่ง เลขา
<laughs> เลขาเลขาพี่แม่เลขาเลขาส่วนตัวเลยนี่
เลขาซันโต
มือซ้ายและมือขวา ไป
ขึ้นรถเมล์กันจ้า ตอนนี้
ได้ปียืนเนาะ <laughs> มือจะดีนี่ บ่มีขี้เต้าเด้อ
บ่มีหยังดอก
บ่มีขี้เต้า
ตอนนี้ได้ปี้ยืนเนาะ
เอาได้ปียืนเนาะเอาบ่มีบน
ตอนแรกจะรถมาอย่างเอกสาร
บ่ครบ
มาลองงานก่อนซะ
ลองทางก่อนทำอะไร ไป
ไปเลยจ้า นี่ตอนนี้เรากำลังจะไปจ้ะทุกคน
อันตรายแถวบนนี้
แล้วรถเที่ยว ตอนนี้
เรากำลังไป
กำลังเดินทางไป
รอนิดนึง
ไม่นิดนะเยอะเยอะ ตัวเองจำให้แน่
ตื่นเต้นจังเลยแบบว่า
ตอนนี้น้องพี่แววจะพาก้านกล้วย
การกล้วย การแก้ว
ก้านกล้วย
ก้านทองอ่ะ
ก้านทองก้านดอกทอง ตอนนี้พวกเรากำลังที่เดินทางไปโลตัสเนาะเพราะว่าตอนนี้มันยังแดดอยู่สิพาไปกันซอกกินข้าวก่อนเนาะ
โดย
กินข้าวแล้วอ่ะ
อย่าง
เออแสดงว่ายังไม่ได้มีแผนกินข้าวเดี๋ยวเขาจะไปกินข้าวอยู่โลตัสละตอนแรงๆเขาจังสิไปซอกไปเลาะ
เลาะ
ไปห้าง
ตลาดเนาะ
แมนบ่ตลาดก็สิไปซอกห้านอาหารไปอีหยังแถวนี้มันมีพวกอันห้านนางซิวนางกินอยู่เดี๋ยวเขาพากันไปเลย
โดย อ่ะ พวกเราบ้านนอกอะสิ
ทำไมหรอ
เอ้าก็ใส่ซ่อนนะ
<laughs> ใส่ซ้อน
ใส่ซ่อน
ไม่ใช่บ้านนอกเราชอบกินแบบนี้เนาะ
เนาะ ว่าของเพิ่นกินหมดแล้วได้นะ
จะหมดแล้วจ้า อันนี้มันก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวกันก่อน หลังจากกินข้าวแล้วเราก็จะไปซอกไปเลาะนู่นนั่นนี่ เดี๋ยวมื้อนี้มีใกล้น้ำเที่ยวเด้ มีใกล้หาสิพาไปเที่ยว
เป็นบ่
จัดไปจ้า
พาไปบาร์โฮสหน่อยสิ
จริงนะ มันไม่มี แถวนี้มันไม่มี
กรุงเทพต้องไปเลยแล้วแหละ
ไปเลยนะ ตอนนี้เนาะเฮากะซื้อเกิบเสร็จไปเทียมห้อยแล้ว ยูทูบเบอร์นะนี่ยูทูบเบอร์
ทำคอนเทนต์กันทุกที่
ใช่
เอาอะไรวันนี้เดี๋ยวฝ่าจ่ายให้
อือหือ
อยู่กับพี่
ไหวไหมคะป๋า
อยู่กับพี่ไม่มีวันตาย
ทำไม
อาจจะตายพรุ่งนี้
ไปทุกคนตอนนี้นะเขาก็จะมาเบิ่งอีกโซนหนึ่ง
แล้วมีเด็กขนของด้วยดูสิ
มีเด็ก <laughs> เลขาเขาเรียกเลขา
คุณล้อล้อเล่น
ล้อเล่น
ล้ออะไรนะเขาเรียกล้อ
ล้อเล่น
ล้อ
ล่อ
ล้อไง
ล่อล่อล่อ
มีคนเข็น
อ๋อไม่ชอบขนมเท่าไหร่
ล้อ
ซอขนมเข้าไป
อืมอุ๊ย
โอ้เป็นสี
เอาสามรสเลยนะ
อร่อยนะเนี่ย
เอานี้เอานี้แล้วก็นี้ ไม่ชอบนะ
มาค่ะ
ไม่ชอบนะ
มาค่ะเข้า
อืม
ไม่ชอบนะแต่ว่าเต็มรอแล้วจ้ะ
อัน
เอาทุกอันที่ขวางหน้า อุ๊ยเขาอยากซิมอันนี้นะ
ของกิน
เท่าไหร่
หัวเนาะเราก็จะอะไรทุกอย่าง
ราคาอะไร
นี่เราเจอร้อยขนม
ใช่โอ้ถงเลยถงใหญ่
แต่เรากินที่ลาว20
ตรงเลิก
บาทเด้อที่นี่13
แม่นบอ
แมนอยู่
แม่น เอ๊ะเราบ่มักมันหวาน
อร่อยนะจะบอกให้
เธอชอบหวาน
ซอยอะไร
สรุปขนแต่ขนมกลับบ้านเนาะ
ไป
นี่ขนมอันนี้แหละ
ถุงไม่ถุงมันเป็นถุงจากไหน
ก็มันเป็นห่อแบบนั้นแหละห่อแบบนี้
ห่อแบบนี้
ใช่ใช่มันเป็นห่อน้อยๆห่อน้อยๆ
แต่มันรวมกันซื่อๆ เออห่อแล้วเขาจะเอามารวมกันซื่อๆ
ห่อหน่อยๆไป ชอบนะ
โอ้นี่เลย
149 บาท
149 บาท
9 บาท
ลำบากผู้ถืออีกแล้ว
อันนี้เขาเจ้ากันว่า
มักเล่น
มักเล่นขนมมักเล่น
มักเล่น มะเขือเทศมักเล่นขนม
ขนมมักเล่น
ขนมมักเล่น
วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เบาๆ
อะไรเบา
กระเป๋าเบา
<laughs> แบบว่าซื้อยกแก๊งเลยจ้ะ ไปแบบว่าครอบครัวเนาะ ทีพอต
เอาให้แม่ตู
เอาบ่
ย่ามันแพง
โอ้ย ซื้อเลย ซื้อโลด เฮามีเงินสักอย่าง เขาสิบ่ฮู้ว่าเฮาบ่มีเงินใด เขาห้ามให้เสียหน้าได้เฮ้ย ซื้อเลย หนึ่งแถมหนึ่งเฮ้ย เออ เอาเลย เออ เออ กันแนวนั้น <laughs> เออ บ่หลายปานใด นั่นกันแนวนั้น <laughs> ปะ ตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องเฮาสิได้กลับเลยแล้วนะ เครื่องเฮารู้สึกว่าคือสิได้กลับเลยแล้ว หลายโพดแล้ว
ก็สามนะคะ
ตอนนี้เนาะ เบาๆ อะไรเบา
เบา
เงินเบาเนาะ เยอะมาก
ตอนนี้เฮาก็ได้ซื้อเครื่องเสร็จที่เรียบร้อย
บอกเลยว่า
เบาไหม
เบาค่ะ
อีหยังเบา
เงินเบาค่ะ <laughs> เงินเธอนะ ไม่ใช่เงินฉัน
พนักบอกว่า 10,000 เอง หรือต้องเหลืออยู่แล้วซะแหละ เหลือแต่โต
เหลือแต่ตัวเนาะ
เดี๋ยว
เรายังจะไปเลาะอีกอยู่เด้
เออ เรามีเลขาด้วยวันนี้
งบให้ 500 เด้อ พอเด้อ
ฮะ
ก้านกล้วยเธอใช้เงินเปลืองมาก ให้งบแค่ 500 นะ 5,000 นะไม่พอแล้ว 500 ต่อไปนะ
เป็นอะไรที่เปลืองมากเลย ซื้อเครื่องใช้สุดท้ายได้กินหยัง ขนมปัง
ขนมปัง อันนั้นก็เอากลับบ้าน
คนถือล้อก็สวยสวยใจดีด้วย
ถือล้อ
ดูนะ
เขาเรียกว่า เข็นรถ
เออ ถือล้อไง
ถือล้อ
น่ารักนะดูสิ
พี่พร
เขาเอารถมารับเราด้วย
แท็กซี่นะเนี่ย
ถุงนะ เอาไหม เอาเลย
โอ้ ของ
ของที่เอาของเข้าไปก่อน นี่เลย
นี่ของพี่พรไหม
ใช่ ของเขาแหละ ไม่แปลกหรอกที่เงินหาย